ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเรื่อยๆ มันยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าเองลูกเรื่อยๆ ก็บอกแล้วว่าทุกอย่างก็คือจากไม่เอาตัวไม่เอาเอง มันจะไม่มัวแต่แค่อะไรอยู่ไม่ได้ไงลูกนะ แค่อะไรมันก็คาอยู่ตรงแค่นั่นแหละ แค่อะไรอยู่แล้วมันก็คาอยู่ตรงแค่นั่นแหละ มันยิ่งกว่าแม้กระทั่งยิ่งกว่าเองยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าเองมันจะได้ไม่มีขอบเขตไป สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันก็ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณอยู่แล้วไงลูก นั่นแหละไม่ก็ยิ่งกว่าไม่ไปนะเออ สิ่งที่ไม่มีขอบเขตนะจะมาแค่ไม่ไม่ไม่อยู่อย่างไรเออ โพร่งก็ยิ่งกว่าโพร่งไปลูกตื่นแค่มันยิ่งกว่าตื่นไป ทุกอย่างมันจากไม่เอาตัวไม่เอาเองตื่นก็ไม่ใช่การเอาตื่นลูกโพร่งก็ไม่ใช่การเอาโพร่ง แม้ไม่เองก็ไม่ใช่การเอาไม่ดับเองก็ไม่ใช่การเอาดับ ให้มันยิ่งกว่าดับไม่ดับไปให้มันยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ไปทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่าไม่มีขอบเขตล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆ ไม่มีขอบเขตล้างสังสารวัฏกันตลอด ให้มันยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้กันตลอดลูก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้นะ ไม่มีขอบเขตล้างสังสารวัฏกันตลอดเลย มหากรุณากันตลอด โปรดกันตลอด ไม่มีเช้าสายบ่ายค่ำนะตลอดเลยมหากรุณา ยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าเองกันตลอดอืม ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่กันตลอดไม่มีขอบเขตล้างกันตลอด ไม่เป็นเวล่ำเวลาไม่เช้าสายบ่ายค่ำนะ ตลอดนี่เขาเรียกว่านอกเหนือกาลเวลาที่ดี